ตอนนี้คือเรามาจอดซื้อของนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อของแล้วก็เติมน้ำมัน รถ ดูของในรถ <laughs> ยังเต็มอยู่เลยนะคะ เขาก็เติมน้ำมันไป อยู่ซีโดนาจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวดูรถ อาจจะพาข้ามไปฝั่งนู้น นี่ร้านค้า ร้านขายของ เห็นไหมคะภูเขา ระวังรถหน่อย สวยมากเลย สูงนะตรงนู้น บรรยากาศรอบเมือง สวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะขับไปตรงนู้น นู่นค่ะขึ้นไปตรงนู้น ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะแวะจุดชมวิวนะคะ ดู อุ้ยคนเยอะนะเนี่ย มาเขาจะเป็นจุดชมวิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะจอดถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไร
เราต้องขนป้ายตรงนี้แต่ว่า เราไม่ต้องจอดเราไม่ต้องลง
คือในการที่มาเที่ยวที่นี่นะคะเราต้องไปซื้อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะยู
Parking permit
parking permit อันนี้เราจะใช้ได้1วันใช่ไหม
อยู่ลงไปอยู่ไป ถ่ายรูปคนนี้
ถ่าย คือเราจะใช้ได้1วันนะคะอันนี้8 ดอลเราต้องมีที่สำหรับจอดรถไม่งั้นเราจะโดนตำรวจให้ ticket <laughs> นะคะเดี๋ยวอันนี้เราจะไม่จอดนานเพราะว่าเรายังไม่ได้ขูดป้าย ยังไม่ได้เนี่ยเราเนี่ยจะลงมาถ่ายรูปเดี๋ยว อุ้ยมีใครหมดฮัลโหล อุ้ย มีต้นมะเขือด้วย โอ้ยไม่ใช่น่าจะ นี่ค่ะทุกคน ดู สวยมากเลยนะคะ Excuse me ตรงนี้ จะเป็น อันนี้จะเป็นป้าย โอ้ สวย คนมาเที่ยวเยอะเลย คนมาเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะมีบ้านคนหมู่บ้าน โชคดีจังเลยนะอยู่มีบ้านอยู่ใกล้ๆภูเขาอย่างเงี้ย โอเคไปเราจะไปจุดที่2กัน Thank you นะคะ สวยอ่ะ สวยสวยนะ อ๋อถามทางนึกว่าแต่ซื้อของ <laughs> ทุกเส้นทางเลยไอ้อ้วนเนี่ย
She had one too.
<laughs> Thank you <laughs> ถามทางค่ะถามว่าเขาเป็นคนในท้องถิ่นเราก็ถามเขาว่าจะไปเที่ยวที่ไหนสวยๆสวยกว่านี้อีกโอเคตามดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นจุดชมวิวที่2คนเขาก็จะเดินไฮกิ้งกัน เนี่ย โอ้มีที่นั่งด้วยอ่ะ นอน Sedona อยู่รัฐอริโซนานะคะ เป็น รัฐที่สวยที่สุดในโลกคือ Sedona ไม่ได้พูดเล่นนะคะ มีหนังสือ ยืนยันดูภูเขา สวยมากเลยค่ะ ดู นู้นคนเขาไปปั่นจักรยาน เขาก็คงให้ปีนแน่นอน แต่ว่าตอนนี้มันปีนไม่ได้ เพราะว่ามันจะ10 โมง 11 โมง คือมันจะเที่ยงอะ่ะ ดู มันร้อน มันก็ลมอยู่ แต่มันก็ยังร้อนเนาะ ร้อนแสบ ร้อนแบบ เหงื่อ ไม่มีเหงื่อเหมือนเมืองไทยค่ะ นู่น กลับมาตรงนี้ อันนั้นที่เป็นที่เราผ่าน เห็นไหมคะ เขาเดินไปได้ไหม แต่เรารีบจะไปดูหลายจุดเนาะ มันก็ร้อนด้วย เอาไว้ครั้งหน้า หน้าหนาวอีก3 4 5 เดือน 3 เดือนเลยแหละ หน้าหนาวนะคะ เดือน10 เดือน11 เดี๋ยวเรามาปีนกัน ที่นี่จะอากาศดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวจุด เขามารับแหละ จุดต่อไป จุดที่3นะคะ ฝาก ช่อง PP4545 สองเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ